สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะ หรือว่าช่องดาดาปาปะค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมร้านกาแฟที่อยู่กลางทุ่งนานะคะ
ที่นี่ชื่อว่าสวนคุณปู่นะคะ เราเข้ามาข้างในกันก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะทุกคน มีจุดให้เราได้ถ่ายรูป ใครที่ต้องการอยากพักผ่อนมาสูดโอโซนให้เต็มปอดที่เหนื่อยจากการทำงานแล้วนะคะ นี่ก็เป็นรางวัลจากการทำงานหนักๆของเรา ก็ได้มีโอกาสได้มาแวะพักผ่อน มานั่งดื่มกาแฟ มาสูดอากาศ สูดโอโซนให้เต็มปอด ในช่วงที่เรามาตอนนี้นะคะ ก็วิดีโอนี้เราถ่ายไว้นานแล้วนะ ตั้งแต่ตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆ ช่วงนั้น แต่เราก็ยังทำงานออกไปที่ต่างจังหวัดอยู่ นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาดูบรรยากาศสวยๆแบบนี้ ใครที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะคะ ก็มีกาแฟส้ม มีเครื่องดื่มหลายๆอย่างให้เราได้ดื่มให้ชื่นใจได้นั่งพักผ่อน ของหวานก็มีค่ะ เค้กก็มีสวยๆ น่าอร่อยมาก ได้เครื่องดื่มแล้วเราก็มานั่งชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ มีหลายๆโซนเลยค่ะทุกคน ใครไม่อยากนั่งตรงนี้นะคะ อย่าไปนั่งเป็นซุ้มส่วนตัวข้างในก็มี หรือใครอยากจะเดินชมบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศท้องทุ่งนาแบบนี้สัมผัสกับธรรมชาติ หลังจากเหนื่อยๆที่คนเมืองหลายๆคนนะคะ อยากจะมาพักผ่อน ใครมาเป็นคู่แบบนี้นะคะ ก็มานั่งชมบรรยากาศหรือว่าเพื่อนๆ แล้วก็มีที่เราได้นั่งพักตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนมานอนเล่น บรรยากาศก็รู้สึกชิลมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ มาชาร์จแบตมาชาร์จพลังกันให้เต็มที่นะคะ ก่อนที่เราจะกลับไปสู้ชีวิตใหม่ ไปสู้กับคอนกรีตใหม่ๆนะคะ เรามาเติมพลังกันก่อนสำหรับคลิปนี้ใครที่ต้องการพลังนะคะ ก็ขอให้ได้รับ energy ที่ดีจากคลิปนี้ได้ดูบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ ใครที่แบบเออฉันมาบ่อยแล้วมัน ธรรมดาไปสำหรับหลายๆคนที่บอกว่าเคยมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาว่าสำหรับคนที่อยากจะมาอยากจะดูบรรยากาศสวยๆแบบนี้ อยากจะสัมผัสท้องทุ่งนา สัมผัสกับ ข้าวนะคะ คือแบบนี้เลยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีจุดที่เขาตกแต่งได้สวยงามมากๆ แล้วก็น่าเที่ยวมากๆเลย ใครที่มาเป็นกลุ่มทัวร์นะคะ ก็จะมาเดินเล่นมาสัมผัสบรรยากาศสวยๆแบบนี้ค่ะ ข้างหน้าเรานะคะ ทุกคนก็จะมีบ้านต้นไม้ด้วยนะ เดี๋ยวพาเดินไปตรงจุดนั้นค่ะ มีหลายๆมุมนะคะ ที่เราสามารถเดินลงบันไดแล้วก็เดินไปที่จุดซุ้มให้เราได้ถ่ายรูป ก็จะเดินเลาะคันนาไปได้เลยค่ะ วันนี้ก็หลายๆคนที่เข้ามาเที่ยวช่วงที่ไม่มีนานะคะ เขาจะปลูกดอกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ช่วงข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกไม้ให้เราได้มาเที่ยวได้ทั้งปีเลยค่ะ ใครอยากจะสัมผัสบรรยากาศ สูดโอโซน สัมผัสบรรยากาศเขียวๆสวยๆแบบนี้ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ สวนคุณปู่ค่ะ แนะนำอีกครั้ง เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาเดินไปที่บ้านต้นไม้ข้างบนนะคะ ต้นไม้ที่นี่นะคะ ต้นใหญ่มาก แล้วก็ทำเป็นบ้านขึ้นไปตรงนี้ เราจะได้ดูบรรยากาศดูวิวสวยๆข้างบนนี้ค่ะทุกคน ขึ้นไปดูกันนะคะว่าข้างบนจะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้นะคะก็จะทำจากเหล็ก ทางเดินก็จะปูด้วยไม้ เป็นน่าจะเป็นไม้เชื้อรานะคะ คือเดินสะดวกสบายมากนะคะ ต้นไม้ข้างบนนี้ก็ใหญ่มาก ข้างบนมีสุ่มด้วยนะคะ ตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ใหญ่ ดูวิวบรรยากาศนะคะทุกคน พอเราเดินขึ้นมาเราก็จะมีหน้าต่างล้อมรอบเลยค่ะ มองไปสุดลูกหูลูกตาเขียวขจี สวยมากๆ ดูถนนทางวิ่งเข้ามานะคะ สะดวกมากค่ะ ได้บรรยากาศชิลๆสวยๆแบบนี้ค่ะ สวนคุณปู่ค่ะทุกคน ก็ถือว่าเป็นไอเดียนะคะ เผื่อใครอยากจะคิด อยากจะทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ ร้านกาแฟก็น่าสนใจมากๆ และตรงนี้นะคะ หลังจากเราเดินออกมา ใครอยากจะมาดูชมปลา ชม อะไรของเก่าๆ เกี่ยวกับพวกโรงหนังนะคะ ที่เนี่ยก็จะเป็น ให้เราได้นั่งชมมานั่งดื่มกาแฟตรงจุดนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน มีชิงช้าด้วยอันนี้ก็จะเป็นที่ฉายหนังเก่าๆนะคะ เขาก็มาจัดนิทรรศการให้เราได้ชม มีชิงช้าให้เราได้นั่งสบายๆตรงนี้ค่ะ มีคอกไก่ด้วย มีเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ บรรยากาศสวยๆ ตกแต่งได้ดีมากๆ ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นแบบนี้ บ่อนี้นะคะก็จะมีการให้อาหารปลาด้วย เขาก็จะเลี้ยงเป็นปลาตะเพียนขาวนะคะ เยอะมากๆ กับบรรยากาศชิลๆสุดซิกแบบนี้นะคะ สวนคุณปู่สำหรับคลิปนี้ดาก็เอาบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากทุกคนนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ หากมีอะไรผิดพลาดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ